สวัสดีจ้าพี่น้องท่านผู้ชมมื้อนี้มาพบกับช่องยายไพศรีแชนแนลคือเก่าเหมือนเดิมเนาะจ้ามื้อนี้ยายไพศรีก็ได้นำข้อมูลแนวทางเลขเด็ดมาให้พี่น้องชมพี่น้องพิจารณาเป็นแนวทางงวดประจำวันที่ 16 มิถุนายนเนาะจ้าพี่น้องจ้าก่อนสิไปรับชมรับฟังยายไพศรีก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ยายไพศรีนำเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็จะลืมกดกระดิ่งเนาะค่ะเนาะยามยายไพศรีลงคลิปใหม่ๆหรือว่าอัปเดตคลิปใหม่ๆพี่น้องก็สิบ่ได้พลาดเบิ่งพลาดชมแนวทางเนาะจ้า พี่น้องมักอาจารย์ใดชื่นชอบอาจารย์ใดหรือว่าจะคอมเมนต์เข้ามาคุยมาทักทายกับยายไพศรีกะคอมเมนต์มาใต้คลิปข้างล่างได้เนาะค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้ก็บ่เว้าหลายยายห่างจ้าไปเบิ่งข้อมูลแนวทางอาจารย์ท่านแรกไปเลยเนาะจ้า อันนี้เป็นแนวทาง2ตัวบนล่างและ3ตัวบน2ตัวบนของแอดสวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะมาเบิ่ง2ตัวบนล่างเพิ่นก่อนเนาะจ้า16มิถุนายน65ว่าซั่นเพิ่นให้มา18 28 38 08 32และ37เน้นๆก็คือ28กับ38ว่าซั่นเนาะจ้าจากแนวทางของแอดสวนเนาะค่ะอันนี้คือแนวทางล่างเพิ่นเนาะค่ะมาเบิ่งข้างบนเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะข้างบนเพิ่นบอกว่า0515 07 18 17และ08เนาะจ้ะ3ตัวก็มี305 315 705เน้นๆก็คือ0515เนาะจ้ะ3ตัวเน้นก็คือ315และ705จากแนวทางของแอดสวนเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางพี่น้องคะอย่าไปซีสิบอกอันนึงให้ฟัง อันเมื่อคืนแอดที่ว่าเพิ่นโพสต์เนาะจ้ะพี่น้องจ้าเพิ่นบอกว่า เพิ่นสิลองให้3ตัวเบิ่งว่าซั่นรอเบิ่งเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อแลงตอนเย็นๆเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นว่าจะลอง สูตร3ตัวบนให้ว่าซั่นเนาะจ้ะพี่น้องก็เฮาก็แต่เตรียมถ้ารอเบิ่งเนาะจ้ะว่าจะเป็นเลขเฮามักบ่เนาะเพิ่นว่างวดแรกเพิ่นจะลง3ตัวบนให้เนาะค่ะพี่น้องจากแนวทางของแอดที่ว่ารอจ้ะพี่น้องจ้าเฮารอเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าหลักหน่วยข้างล่างโตเดียวแขนๆ3สูตรชนกันอยู่ที่8ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะกะพิจารณาเป็นแนวทางผู้ใดมี8ก็จวดจาดฟาดบึ้มใส่ได้เนาะค่ะหรือว่าจะมา98จริงๆเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางรัชนกมีโชค3ตัวเทิงเพิ่นบอกว่าข้อมูลบ่ผิดน่าจะมา 100% ว่าซั่นแอดรัชนกเพิ่นว่าเนาะค่ะเนาะ3ตัวเพิ่นมี740 741 760และ761จากแนวทาง3ตัวบนรัชนกมีโชคเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางของอาจารย์นมวสัน16มิถุนา65ตัวหนังสือเพิ่น ยายไพรสีมักตัวหนังสือแบบนี้เนาะค่ะพี่น้องจ้า เพิ่นบอกว่าเด่นบน 1 ว่าซั่นเนาะจ้า 16 18 10 17 สามตัว 610 ว่าซั่นเนาะค่ะเนาะ จากแนวทางของอาจารย์หนุ่มเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางชุดตัดชุดเน้นของคนใจรักเนาะค่ะ เพิ่นให้มาเนาะจ้า ชุดสามตัวเพิ่นก็มีบ่กี่คู่ เพิ่นตัดมาให้แล้วเนาะค่ะ 527 573 649 และ 875 บนล่าง 53 52 57 72 49 และ 58 จากแนวทางของคนใจรักเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางสูตรบน สูตรหนึ่งมาหนึ่งตัวว่าซั่น สูตรบนมาหนึ่งตัวว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ สามตัวมาหนึ่งตัวว่าซั่นจ้า งวดที่แล้วมา 9 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้ 890 มาตัวใดตัวหนึ่ง คือแนวทางข้างเทิงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางใดเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของแอดซันนี่เนาะจ้า แอดซันนี่เพิ่นบอกว่าเลขวิ่งเพิ่นเนาะจ้า ชน 10 หน่วยข้างเทิงว่าซั่นจ้า แอดซันนี่เพิ่นว่าเนาะ เพิ่นบอกว่าสูตรเคลียร์ชน สูตรเลขเคลียร์ว่าซั่นจ้าพี่น้อง ต้องติด 10 หน่วยข้างเทิง 100 เปอร์เซ็นต์ 078 บ่มาตัวใดก็ตัวหนึ่ง บ่หลัก 10 ก็หลักหน่วย แต่ว่าเป็นข้างเทิงว่าซั่น จากแนวทางของแอดซันนี่เนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชอบก็ตามมาว่าซั่น งวดที่แล้วเพิ่นให้เข้า 96 เนาะค่ะเนาะ งวดนี้เฮามาตามต่อจ้า 16 มิถุนา เพิ่นบอกว่า อันนี้คือชื่อเพิ่นเนาะจ้า ชอบก็ตามมาเนาะค่ะเนาะ 16 มิถุนาเพิ่นว่าแนวนี้แหละพี่น้อง 53 50 51 63 60 61 43 40 และ 41 ว่าซั่น ข้างบน 40 มาแฮงมากจ้าพี่น้องจ้า งวดนี้เนาะ แนวทางเทิง 40 มาแรงมากว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเลขเต่าว่าซั่น ขันเงินขันทองจับเลขเต่าเนาะค่ะพี่น้อง เพิ่นสิน่าจะชื่อขันเงินขันทองเนาะจ้ะ จับเลขให้ว่าซั่นเนาะค่ะ เพิ่นว่าเนาะ สองตัวเพิ่นมี 286 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่า สามตัวเพิ่นเนาะ ข้างล่าง 05 ว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ จากแนวทางขันเงินขันทองว่าซั่นเนาะจ้า ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของอาจารย์ชนะพลว่าซั่น สูตรทำมือยังเดินดีไหมน่า บ่น่ามาสองตัวเทิงว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะ เลขบ่น่ามาสองตัวเทิงว่าซั่น เพิ่นบอกว่า 06 60 15 51 24 42 33 88 97 79 บ่น่ามาข้างบน บ่น่ามาสองตัวท้ายข้างเทิงว่าซั่นเนาะจ้าเนาะ จากแนวทางของอาจารย์ชนะพลเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มบรบือว่าซั่นเนาะค่ะ เพิ่นว่า 53 54 7 83 84 และ 87 มักตัวใดกระจวดว่าซั่นจ้าจากแนวทางของหนุ่มบลบือว่าซั่นเนาะค่ะห่างหายไปโดนบักคักพี่น้องจ้าตั้งแต่ยายไพศรียังบ่ทันได้ทำ YouTube ยายศรีก็มักติดตามแนวทางของอาจารย์หนุ่มบลบือแต่ว่าเพิ่นบ่ค่อยมาเนาะค่ะเนาะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางอาจารย์อัคคีวสันจ้า16 มิถุนาเนาะค่ะเนาะ3ตัว924 2ตัว24วสันเนาะค่ะ ต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทาง ตอง แอดตองเก่ามาหาเฮงวสันเนาะค่ะเนาะเพิ่นว่าจักซี่ล่ะพี่น้องจ้าแลนหลูด0วสันเจาะ10 30 80ฟันขาด90 09กับ10อัดหนักๆก็คือ09กับ3กับ03เนาะจ้ะ3ตัว409 510และ603พี่น้องจ้า เพิ่นก็เจ้ามาค่ะกับแม่น09เนาะค่ะพี่น้องเนาะก็พิจารณาเป็นแนวทางจากแนวทางตองเก่ามาหาเฮงเนาะค่ะต่อไปเลยจ้านี่เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่าชุดสรุปของรัชนกมีโชค มื้อนี้วันพุธตำเล่ายังบ่ทันมาเนาะค่ะพี่น้องรอก่อนเนาะค่ะเนาะหลักร้อยรัชนกก็คือ7ว่าซั่นเนาะจ้าพี่น้องหลัก10มี5 4 5 6หลักหน่วยมี0กับ1 3โตเพิ่นมี740 741 750 751 760และ761 2โตบน40 41 50 51 60และ61เพิ่นน่าจะเน้น40กับ41 60กับ61เนาะจ้ะจากแนวทางของรัชนกมีโชคเนาะค่ะพี่น้องค่ะค่ะพิจารณาเป็นแนวทางแต่ว่าที่ว่าวงกลมงวดที่แล้วอันนี้เพิ่นให้02งวดที่แล้วน่าจะเข้าลงล่างเนาะจ้ะ ของรัชนกมีโชคเนาะพี่น้องเนาะ ต่อไปเลยจ้าชุดตัดคู่โตดน้องเฟ่ว่าสั่นผู้ใดรอจ้าพี่น้องจ้างวดที่แล้ว คู่โตด16เข่าเนาะค่ะพี่น้องค่ะเฮามาตามต่อจ้างวดนี้คู่โตดตัดออกมาแล้วเรียบร้อย28 38 18และ75ว่าสั่นจ้าจากแนวทางของคู่โตดบนชุดตัดของน้องเฟ่เนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของคนบางระจันเนาะจ้ะเพิ่นบอกว่าตัดมาให้แล้วเรียบร้อยว่าสั่นจ้าพี่น้องจ้าเพิ่นบอกให้มาเนาะเพิ่นเอามาลงให้ใหม่เนาะจากคนบางระจันเพิ่นบอกว่าชุดตัดออกแล้วจากหลายๆน่ะเหลืออยู่แค่28กับ29ว่าสั่นเนาะจ้ะ เน้นที่สุดก็คือ28ว่าสั่นจากแนวทางคนบางระจัน2ตัวล่างตัดคัดออกมาให้เน้นๆแล้วนะคะเนาะเหลือ28กับ29ฟัน28ว่าสั่นเนาะจ้ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางหวยลู่อาจารย์กิตติวสันเนาะค่ะ งวดที่แล้วอาจารย์กิตติให้2002 6006เนาะค่ะเนาะเข่า02เนาะพี่น้องเนาะงวดนี้เพิ่นบอกว่า9009 9779ว่าสันจ้าพี่น้องจากแนวทางของอาจารย์หวยลู่อาจารย์กิตติเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นก็ห่างหายไปโดนกลับมาใหม่แต่ว่าของอาจารย์กิตติก็เข้าดีอยู่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ต่อไปเลยจ้า อันนี้เป็นแนวทางของดาวบนฟ้าว่าซั่นอัดหนักๆว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นให้มาเนาะค่ะ3ตัวเทิงว่าซั่น035 039 059 และ359 ดาวบนฟ้า3ตัวบนตัดมาให้เน้นๆว่าซั่นเนาะจ้าต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางเลขวิ่งว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดมรกตเนาะค่ะเนาะเลขวิ่งเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วสูตรใหม่ของเพิ่นเนาะค่ะเนาะเพิ่นบอกว่างวดที่แล้วให้วิ่งเก้าข้างเทิงว่าซั่นจ้าเพิ่นว่ามา196เนาะค่ะงวดนี้แอดมรกตก็บอกว่าเก้ามาข้างเทิงอีกคือเก่าว่าซั่นเก้าอะไรเอ่ยพี่น้องขาว่าซั่นจ้าพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางไหนเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้า นี่เป็นแนวทางของแอดไทยลีลา2ตัวบนล่างและ3ตัวบนว่าซั่นเนาะจ้ามาเบิ่ง2ตัวบนล่างเพิ่นก่อนเนาะค่ะเนาะ2ตัวบนล่าง30 36 39 81 85 และ86ว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าจากแนวทางของแอดไทยลีลาเนาะค่ะมาเบิ่ง3ตัวบนเพิ่นเนาะจ้า3ตัวบนมี281 285 286 781 785 และ786หลักร้อยเพิ่นอยู่ที่2กับ7ว่าซั่นเนาะจ้าเนาะจากแนวทางของแอดไทยลีลาว่าซั่นเนาะจ้าเนาะพี่น้องก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์หรือว่าแอด panya เนาะค่ะเนาะเพิ่นตัดมาให้แล้วเนาะจ้าเนาะตัดมาให้เน้นๆบน6226ข้างล่าง0440ว่าซั่นจ้าพี่น้องจ้าจากแนวทางของอาจารย์ประเสริฐจันทพันธ์ชุดตัดเน้นๆเนาะค่ะเนาะต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางเพิ่นบอกว่า3ตัวบนตรงโตดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็ให้มาเนาะจ้ามาเบิ่งพี่น้องจ้างวดที่แล้วสุดนี้ยายไพศรีบ่ได้ลงให้เนาะจ้าเพิ่นว่าเพิ่นให้เขา961 961เขาคู่โตดเนาะค่ะเนาะงวดนี้มาตามต่อจ้าบ่ค่อยชัดปานใดเนาะค่ะพี่น้องคะ279 270 299 290 179 170 199 และ190เนาะค่ะพี่น้องจ้า3ตัวบนตรงโตดว่าซั่นจ้าเพิ่นว่าต่อไปเลยจ้าอันนี้เป็นแนวทางอาจารย์เก้าชุด3ตัวบนอาจารย์เก้าเนาะค่ะเนาะยายไพศรีพยายามจะไล่เลขให้เบิดเลขหลายเนาะจ้ามื้อนี้อาจารย์ได้เพิ่นก็มาลงเป็นมื้อสุดท้ายแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นบอกว่า3ตัวบนตรงๆของอาจารย์เก้าก็มี380 308 370 307 580 508 570 และ507จากแนวทาง3ตัวบนของอาจารย์เก้าเนาะจ้าเนาะต่อไปเลยจ้าเฮามาปิดท้ายด้วยเพิ่นบอกว่ารัฐบาลไทยเพิ่นบอกว่าวิบากว่าซั่นเนาะจ้าเพิ่นว่าเพิ่นเขียนไว้แนวนี้เนาะจ้างวดที่แล้วเพิ่นเข้าเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นเข้า 196 เนาะจ้ะเนาะ เข้าบ่เข้าพี่น้องคอมเมนต์เข้ามาให้เบิ่งแหน่ แต่ว่าเพิ่นว่าแนวทางย้อนหลังเพิ่นว่าสูตรนี้เพิ่งวางเป็นงวดแรก อ๋อ เพิ่นว่าสูตรนี้เพิ่งเอามาเป็นแบบใหม่เนาะจ้ะ รัฐบาลไทยเพิ่นเนาะจ้ะ ก็บ่ต้องว่าเพิ่นเนาะจ้ะพี่น้อง เพิ่นก็จะเฮ็ดสูตรเพิ่นขึ้นมาใหม่เนาะจ้ะ สามตัวมี 761 760 771 770 861 860 871 และ 870 พี่น้อง สองตัวเทิงเพิ่นเนาะค่ะเนาะ มี 61 60 71 และ 70 60 ก็มาแฮงข้างเทิงเนาะจ้ะ 61 กับ 60 เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็พิจารณาเป็นแนวทางได้เนาะค่ะเนาะ จากแนวทางรัฐบาลไทย สูตรใหม่ใช้งวดแรกว่าซั่นจ้า เพิ่นว่าเนาะค่ะ แสดงว่าเพิ่นคิดสูตรขึ้นมาใหม่เนาะค่ะพี่น้องค่ะ ท้ายคลิปนี้ยายไพรสีกะขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะจ้า ที่ได้เข้ามารับชมรับฟัง กะขอให้สุขภาพแข็งแรง เฮงๆ รวยๆ สุผู้สุคนเนาะค่ะเนาะ วาจาใดที่ยายไพรสีเว้าบ่ม่วน หรือว่าอ่านตัวเลขผิด หรือว่าเว้าอีหยังผิดพลาดประการใด ก็ขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ยายไพรสีกะขอขอบคุณทุกสำนักทุกอาจารย์เนาะจ้า ที่ได้แบ่งปันข้อมูลแนวทางให้ยายไพรสีมาให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเป็นแนวทางเนาะจ้า กะขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า สวัสดีจ้า